สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ได้บ่
มื้อนี้ เหี่ยวฟ้ามา มีมีดไม้ส้มอยู่สองเหลี่ยมครับ พิจารณามึงดูงามบ่ มีสองเหลี่ยมครับมื้อนี้ เป็นมีดไม้ทั้งสองเหลี่ยม มีดไม้สองเหลี่ยมเลยมีเหลี่ยมน้อยกับเหลี่ยมใหญ่ เอามาเบิ่งเหลี่ยมใหญ่ก่อน เพิ่งทำเสร็จเลยครับเหลี่ยมนี้ มีติดกับพี่ นิดนึงนะครับ ติดกับพี่นิดนึง เป็นเหล็กแหนบนะครับเป็นมีดเหล็กแหนบ ตีร้อนขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันมีหมุดยึดอยู่ฝัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14จุดครับ โมเสส9จุดนะครับอยู่ฝัก ร่วมอยู่ปลาย มันเราอยู่ดำนี่หมุดยึด3รูละเชือกหนึ่ง ด้ามก็ไล่ได้สวยเลย มองข้างในกันครับ เป็นโบวี่ ด้ามประกบ มาเมืองสเปคมีด สเปคมีดความยาวอยู่ที่11 นิ้ว 11 นิ้วกว้างสุดอยู่ที่ 2.2 ตัวนี้สันหนา 5.5 เป็นเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมัน ใส่งานหนักเลยนะครับเพราะว่าเป็น เหล็กแหนบแล้วก็หนาอยู่ น้ำหนักน่าจะถึงโล ตีร้อนขึ้นรูปชุบแข็งมันเป็นด้ามประกบ บ่มีร้อนนะครับด้ามประกบ 0983458688 หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ 1,300 บาทครับเล่มนี้ 1,300 บาทให้ฝักไปสวยๆเลย มีดพร้อมฝักเลย เป็นงานผิวไฟ 0983458688 แอดไลน์มาเลยก็ได้ครับเบอร์นี้ เหี่ยวฟ้านักล่าภูผาเหล็กที่ขึ้นบอกเลยมาเมืองเหลี่ยมที่สองครับเหลี่ยมน้อยครับ ตัวนี้งานหนัก บ่ได้นะครับ งานทำครัวทำใดหั่นซอยๆตัดเล็กๆน้อยๆได้อยู่ครับเพราะ ตัวนี้เหลี่ยมน้อย แต่ว่าสวยครับ ทางนี้ยังสวยไล่ มีหมุดจุดฝัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จุด โม่เศษ8จุดครับ ข้างละ4สวยเลยครับเล่มนี้ มองสเปคมีด ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 9.2 9.2 กว้างสุดอยู่ที่ 1.1.4 ตัวนี้สันหนา สันบ่ยาวสันบ่ใหญ่นะครับ 3.5 ไว้ปาดไว้หั่นไว้ซอยนะครับ0983458688หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ ตัวนี้ราคา 1,100 บาทครับเล่มนี้ 1,100 บาท ปลายทางจะบวกเพิ่ม80 บาท ถ้าผู้ใดโอน เดี๋ยวผมลดให้อีกนะครับ มีลดได้จะโอน สวยเลยครับเล่มนี้0983458688แอดไลน์มาเบอร์นี้ เป็นเล็กแหนบนะครับ สองเล่ม มีสองเล่มครับ ก็อาจจะมีอีก มือสองมืออาจจะมีคลิปอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ งานสร้างผม เคลียร์งานสร้างออกไปเนี่ยแล้วก็สิเหลือตั้งแต่งาน ลงคลิปบัดที่นี่ สองเล่มนะครับฝากตัดสินใจนะครับเด้อ 0983458688 หรือแอดไลน์มา 1,100 ทีนี้ 1,300 ปลายทางจะบอกเพิ่ม80 บาท พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ